อ่ะต่อไปเป็นนิทาน เออเรื่อง ฆ่าเพิ่นโตตาย อันนิทานเรื่องนี้มีสามสหาย มีสองสหายบนสามสหาย <laughs> เออสองสหาย แต่ว่ามีสามตัวละคร เออหนึ่งกาสองกวงสามหมาจิ้งจอก เออแต่ว่ากวงกับกาเป็นหมู่กัน เออกาไปนอนใส่กวงก็ไปนอนหัน กานอนเทิงต้นไม้กวงนอนตาราง เบิ่งไผแก่กันนะ ถ้ามีคนมาอย่างกาก็ฮ้องกวงก็พยายามลอยหนีนะ เอออยู่นำกันมาหลายปี เออมีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เออมาแล้วด้อมๆมองๆจะกินกวงนะมาหาตีสนิทเว้าง่าย เออมาหาตีสนิท ก็มาขอเป็นหมู่ซะได้ เออ จากสองสหายกลายเป็นสามสหายขอเป็นหมู่ เออกวงนั่นหมาจิ้งจอกอ้อนวอนดูไหล เออก็เลย เว้ากับกาว่าหมาจิ้งจอกมัน มาขอเป็นหมู่ได้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นกวงว่าโอ้โอ้จิ้งกาว่ายานะหมาจิ้งจอกบ่มีความซื่อสัตย์สุจริตเด้ เออหมาจิ้งจอก เออเรียกว่ามันบ่มีสัจจะหยังได้หมาจิ้งจอกมันสิกินหัวได้ โอ้ยหมาจิ้งจอกก็มันเป็นบางตัวนะหมาจิ้งจอกว่า สำหรับมันนั่นหมาจิ้งจอกมันมีความซื่อสัตย์ต่อหมู่ต่อพวกพึ่งพาอาศัยได้หมาจิ้งจอกว่า เออว่านี่มาประจำแล้วหมาจิ้งจอกจะกินกวางเนาะจะกินเนื้อกวาง เออมาประจำเอาไปเอามากาก็ เออเรียกว่า ทน เออความ ที่กวางเว้าดูนะว่าโอ้ยเอามันเป็นหมู่ซะเป็นหมู่ซะรำคาญเอาเป็นหมู่ก็เป็นหมู่อยู่นำกันเขาจะอยู่นำกันซะได้ อ่าหมาจิ้งจอกก็นอนอยู่แล้วนอนเป็นหมู่กวางน่ะเออตีสนิทเว้าง่าย เออนอนพอไปหาอยู่หากินแล้วพอเลาะไป เฮ็ดคือนะเว้าง่าย ว่านี่อยู่ต่อมาว่านี่หมาจิ้งจอกมันวางแผนไว้แล้ว เออเขาให้ แล้วก็เจ้าปลูกเออเขาให้เขาหน้าอยู่ทุเออในป่าในดง เฮ็ดเขาให้อยู่ เห็นวางแผนว่าเอ้าแล้วเหย้ากวางมากินจักมื้อ ตายแท้มันย่านขี้ไล่บ่ได้กินบ่โตก็ได้กินซี่เอ่อพวกกระดูกก็ยังดีนะหมาจิ้งจอกว่า ไปแล้วไปสวนกวางไปหากินข้าวแถวบ้านนะเว้ยซั่น เออกวางว่าห้วยเขาสิบ่ขาบ่เขาสิบ่ดักบ่วงดักโอ้ยบ่ดักดอกมึงสิไปย้านหยังบ่วงเออมึงติดกูก็กัดให้โอ้ยสิไปยากหยังหมาจิ้งจอกว่ากูซอยมึงเต็มที่ เออให้มันติดโลดบ่วงมันเอาเสือกสู่เฮ็ดสมัยโบราณบ่มีเหล็กเด้บ่มี เอ่อสลิงบ่มีหยังน่ะเอาลวดเอายางเอาไม้เฮ็ดเอาเครือ เอาเครือเฮ็ดห่วงเฮ็ดบ่วงติดติดเครือกูกัดซอยสิไปยากหยังหมาจิ้งจอกส่วนไป ไปแล้วไปกินข้าวเขา เออกินข้าวว่านี่เช้าให้เช้าหน้ามาพ่อเห็นห้อยกินข้าวเห็นห้อยโอ้ยห้อยกวางตัวนี่ เออเที่ยวมากินดูดูเฮ็ดบ่วงใส่แล้วเออดักบ่วง เออไปอีกว่านี่ไว้ติดบ่วงซะแล้วบาดไปก็หมาจิ้งจอกติดบ่วง เออหมาจิ้งบาดนี่ก็เอื้อนหาเสี่ยวซะได้บาดหมาจิ้งจอก ห่วยมาเนี่ยมาซอยกูกัดบ่วงออกแม่ซั่นหมาจิ้งจอกเอ้ยเรื่องหยังกูสิกัดมื้ออื่นนี่เขามาค้อนใส่หัวมึงตาย เออฟาดเอามันเอาเมื่อบ่ได้เด้แต่ก่อนก็เจ้าบ่หลายเนาะลางคนก็เอาแต่แข้งแต่ขาซื้อเรือก็ทิ่มนะมันหนักมันไกล เออบ้านอยู่ไกลอาหารบ่อึดบ่อยากเอาแต่ส่วนเป็นสิ้น เออส่วนเอาแต่ตับ แต่หยังไปซุ่มใส่ซุ่มหยังตัวทิ่มก็ทิ่มนะว่าง่ายตัวใดนั่นเขาก็ทิ่มเฮ็ดอยู่ป่า เรียกว่าไปอยู่หลายคนนะ เอาซ้ำเอาได้นะย่านคิดไล่ก็เพิ่นสิได้กินเด้ โอ้ยกูนี่แล้วเหย้ามาติดบ่วงว่าซั่นเรื่องหยังกูสิไปกัดให้มึงนอนเฝ้าอยู่แถวนั่นแหละ ว่านี่กาว่านี่ ค่ำแล้วบ่เห็นกวางมาบ้านห้องหาไสกะเม็ดโอ้ยไปไสน้อบ้านบินหาซะเด้ บินไปตามห้อยตีนไป เออหม่องเคยหากินเลาะไปเลาะไปไปเห็นนอนคดกองจ่องอยู่ อ้าวเป็นจังได๋คือมานอนอยู่นี่วะโอ้ยมานอนอยู่ในติดบ่วงนี่เดี๋ยวนี้ เออบ่วงซุบขานี่ไปบ่ได้นี่ เอ้าหมาจิ้งจอกว่าแต่โหมันนอนอยู่ห้องพุ่นว่าซั่นมันบ่สนแนวสิกินกูแล้วว่าซั่นนั่นกูบอกเลยตัวมึงไปคบหมาจิ้งจอก เอ้ายังว่าหมาจิ้งจอกมันบ่ดียังว่ามึงว่าแต่มันดีมันดี เห็นบ่แล้วหมู่เฮ็ดแล้วบาดนี้ว่าซั่นถูกหมู่หักหลังแล้วมันเป็นเฮ็ดจังไดบาด แก้ไขซอยกันแล้วบาดนอนเฝ้ากันอยู่หั่นแล้ว อ่าทั้งกาเป็นผู้ฉลาด ก็เลยว่ามึงเอาแบบนี้เด้อว่าซั่นตื่นมื้อเช้ามาได้ยินเดี๋ยวมึงนอนอยู่ธรรมดาอย่าไปดิ้นดิ้นนักไปบ่ได้ เออกูสิให้สัญญาณซั่น เมื่อเจ้าของให้เขามากูสิให้สัญญาณเฮ็ดกะตีตาย บ่หันใจนะเอาไง เออคาบลิ้นแกแลอยู่ เออนอนเหยียดคิงนิ่งเฮ็ดแข็งแก่แดอยู่นะว่ามันตายมาแต่โดนแล้ว เออให้มึงเฮ็ดแบบนั้นมึงบ่เฮ็ดแบบมึงตายจริงแท้งวดนี้ว่าซั่นเชื่อแต่หมาจิ้งจอก ว่านี่ก็ ไปแล้ว เออเช้านานเฮ็ดให้พร้อมนะไปให้แล้วไปแต่เช้า เออกาห้องกากากาห้องสัญญาณกวงก็ นอนเหยียดคิงนิ่งเฮ็ดแข็งแก่แดว่ามันตายแล้ว เออได้ค้อนไปแล้วนี่ก็ได้ว่าสิไปมันถึกหรือบ่ถึกนอไปถึกอีหลี เออนอนเหยียดคิงนิ่งไปบ่ายเบิ่งโอ้ยแข็งบ่เลยตัวนี้ก็เลยปลดบ่วงออก เออปลดบ่วงออกนั่นน่ะแล้วกาห้องกากากาบ่อยฟ้าวลุกทะยานไปเลยนะเฮ็ดกะที่ตายได้ผลได้ เออได้ผล หมาจิ้งจอกนอนบ่ฮู้เมื่อนอนโกนกอกอยู่ห่มไม้ ว่านี่หัวพ่อใหญ่นี่เรา กวงมันเต้นหนีแล้วเนาะ ว่ามันกวงตายดันเป็นกวงเป็นมันเฮ็ดกะตีตาย เอาบ่วงออกมันเต้นเข้าป่าไปแล้ว ค้อนเราถือมานำมันแกล้งไปเลยนะแกล้งนำหลังไป โอ้ยค้อนนั่นก็ เออบ่ไปตกหม้องอื่นใส่ก็โตหัวหมาจิ้งจอกนอนถ่ากินอยู่หั่น เออตายเหยียดแก่แด่หมาจิ้งจอกอันนี้ว่าฆ่าเพิ่น เออฆ่าเพิ่นตัวตายอย่าฆ่าเพิ่นตัวตาย จะว่าหมู่กินนั่นหาง่ายเออหมู่ตายหายาก อ่านิทานเรื่องนี้หมู่หากินนำกันมีเงินมีคำหาเหล้าหาฆ่างัวฆ่าควายสู้เขากินเนี่ยบ่อึด เออแต่ว่ายามเฮาทุกข์ยากมันสิซอยเฮาบ่ เออแต่ว่าสิคบหมู่คบพวกคบหยังก็เบิ่งเอาน่ะ เออเบิ่งเอาคบหมู่ดีเออเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เขาเจ้าก็สิพาสลาดเด้ ถ้าคบคนชั่วเป็นมิตรบาดนี่โหยมันสิพาไปใส่แล้วกินยาบุ้งยาบ้ากระท่อมกระเทียมนำเข้าไป อ่าจักหน่อยก็เป็น เอ่อเรียกว่าสมองบ่ทำงานน่ะสมองฝ่อสวมแมงวันกับกับอยู่บ่มีไผเบิ่งเลย เออเป็นบ้าพิกงพิการไปแล้วเป็นจากเป็นมนุษย์ เป็นคนดีๆเออเป็นคน เออจากมนุษย์มาเป็นคนคำว่าคนนี่คอควายกับนอหนูนะ เออลงไปเรื่อยเป็นอมนุษย์แล้วบ่เป็นมนุษย์แล้วบาดอยู่ก็โอ้ย แบบหมู่ย่านว่าง่ายเป็นอมนุษย์ เออเรียกว่าเป็น เป็นไปทั่วทีปนะกินของมึนเมาไปแล้วบ่ฟังไผแล้วบาดบ่จักพ่อจักแม่กินยาบ้งยาบ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่เฮาสิเห็นนะ เออบ่เห็นก็ได้ยินได้ข่าวเอ่อนำสื่อโทรทัศน์หนังสือพิมพ์พวกนี้แหล้วในเฟซในไลน์เนี่ยพวกนั้นฆ่ากันแล้วว่าฆ่าแม่ใหญ่ตายฆ่าพ่อใหญ่ตาย เออหลานติดยาอันนี้คือคบหมู่เอ่อการคบหมู่หรือคบบัณฑิต เอ่อก็ไปดีนะว่าง่ายบัณฑิตนักปราชญ์สอนให้ไปดี เอ่อสอนให้ละความโลภความโกรธความหลง คบคนพาลนี่ก็พาลไปเรื่อยแล้วพระเจ้าไปสู่คุกสู่ตารางตกตายไปก็ใหม่ในนรกอเวจีพุ่นละมองไปแต่วันนี้ท่านเรื่องนี้ก็เฮาพิจารณาเอาอันนี้เรื่องฆ่าเพิ่นโตตายจบลงพอดี